สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีกับพวกผมครอบครัวตัวหล่อพี่น้องสามป่อนะครับ วันนี้ เราได้เดินทางไปเที่ยว ไปไหว้พระที่
เดินทางกันเลยครับเรา
ฉะเชิงเทรานะครับ แรกๆนะครับพอไปถึงนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปที่
ครับวัดอุณหภูมิด้วย
โรงเจวัดโสธรก่อนนะครับ
อืม
ซึ่ง ผม พี่ปราบกับน้องปราบนั้น นะพอถึงโรงเจครับก็โอ้โหไม่รอเลยนะครับ เดินหน้าที่จะเข้าไปดูที่ว่าข้างในนั้น มีอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญนะครับก็ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะครับตรวจไม่ใช่ฮะตรวจวัดอุณหภูมิด้วย พอเข้าไทยนะครับบรรยากาศข้างในนะครับก็จะเป็น วัฒนธรรมของพี่น้องชาวจีน ซึ่ง ผมก็นะครับครอบครัวตัวเราก็เดินกันนะโดยเฉพาะพี่ปัดกับน้องปราบนั้นตื่นเต้นมาก เพราะ
ก็สองที่ยังมีตั้งเวลาตั้งเยอะเดี๋ยวดูถ่ายรูปกันแป๊บนึง
มีองค์พระพุทธรูป นะครับมี
ว่า
เรียกไงอ่ะ
นี่นี่
<laughs> มีนั่นของ เรียกนะ มีอะไรนะเขาเรียก
มาเลย
รูปปั้น นะรูปปั้นมาเรื่องของ ความเชื่อทาง คนจีนนะครับ มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เดินไปที่ชั้น2นะครับขึ้นไปชั้น2เพื่อดู นะครับ องค์เรียกองค์นะผม คุณพ่อก็ลืมไปแล้วนะครับทางด้านของเซียนทั้งหลายนะฮะซึ่งคนจีนก็ถือว่าเป็น ผู้ที่จะบันดาล ความร่ำรวยความสงบสุขความเจริญก้าวหน้าให้กับทางด้านของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ แต่ที่สังเกตนะครับวันนี้มีทั้งคนจีนแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนและคนต่างชาติมาด้วยนะ พี่ปัดกับผมก็ เห็นเขาไหว้แล้วก็ไหว้ตาม <laughs> ไม่มีอะไรคุณพ่อไม่ได้เชื้อสายจีนนะคุณพ่อเชื้อสายเขมร นะแต่ว่าไม่เห็นเขาไหว้นะครับเราสองคนนั้น ก็เลยถือโอกาสนะครับไหว้ตามเขาไป นะพี่ปัดตามหน้า นะน้องปราบก็ตามไปพอไหว้เสร็จนะก็เดินตามคุณแม่นะครับเพื่อ ไปดูนะครับ
มาตรงนี้หน่อยยืนนี่ก่อน
เฮ้ยลายมังกรด้วย นะครับและที่สำคัญก็นี่ตรงนี้นะครับตอนเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่เคยพาหนูมาแล้วนะ แต่วันนี้ก็มารื้อฟื้นความทรงจำหน่อยเพราะว่า คุณพ่อทำงานที่นี่เนี่ยที่ฉะเชิงเทรามา18 ปี ครับเป็นตำรวจชั้นประทวนที่ฉะเชิงเทรา18 ปีแล้วก็เดินทาง
น้องฟานไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
นะครับเข้ามา ที่
มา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 เดี๋ยวอย่าเล่นนะฮะ
กรุงเทพมหานครนะครับมาเป็น
มา
สัญญาบัตรนะครับนิติกรนะฮะก็เลยพาพวกผมนั้นแวะ กลับมาที่ฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่บรรยากาศอยู่ที่โรงเจวัดโสธรนะฮะเดินกันตุ้มนำตุ้มนำตุ้มนำระวังด้วยนะครับเพราะทางลงนั้นนะครับเด็กๆต้องยึดราวเช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆ นะครับที่จะไป นะครับก็สามารถที่จะไป นอกจากท่านจะไหว้หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วท่าน มาที่ โรงเจวัดโสธรด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช่ คนไทยเชื้อสายจีนก็มาได้นะ มาได้นะครับมาขอพร นะครับ ทางด้านเซียนทั้งหลายนะฮะ นะครับทางด้านเซียน <laughs> นะฮะ เซียนสารพัดเซียนเช่นเดียวกันนะครับ ดูบรรยากาศไปกันนะฮะ หลังจากที่ เรานะครับออกจากโรงเจเรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าหมายข้างหน้า เราก็จะไปไหว้พระที่ พระอุโบสถ นะครับ ที่ วัดโสธรนะครับวัดโสธร จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับแต่ระหว่างทางที่ไปนะครับคุณพ่อบอกว่า 7-8 ปีต้อง10 ปีนะครับที่ ไม่ได้มานะครับ มาประจำที่ฉะเชิงเทราเนี่ย บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับมีการพัฒนา นะครับมีการบูรณะก่อสร้างพระอุโบสถ ใหม่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นะ มีการนะครับเจริญพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับพอเข้าถึงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการนะครับ social distancing มีการระมัดระวังเรื่องของ โควิด -19 ครับมีการเข้าแถว ตรวจวัดอุณหภูมิรักษาระยะห่าง คือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการ แพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้น มาตรการทางวัดนะครับก็ต้องเข้มงวดเช่นเดียวกันนะฮะ จุดที่เราต้อง ประการแรกก็คือต้องแลก นะครับ คือไม่ใช่แลกสิ ต้องเปลี่ยนรองเท้าต้องถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าเสร็จแล้วเราก็ จะเดินหน้านะครับเดิน ตามกันเข้าไปนะครับในพระอุโบสถ นะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปนะครับซึ่งผมกับ พี่น้องสามปอ ครับก็มีโอกาสนะครับเข้าไป ดูอะไรนะครับสบายหูสบายตาในวัดโสธรนะครับแล้วก็มีการไปไหว้พระเช่นเดียวกันพี่ปราบเองนี่นะโอ้สนุกสนานมากน้องปอนครับ ครับ นี่ครับที่วัดโสธรใช่ไหมครับ
ใช่ เอาแม่มาก่อน เอาแม่
ไป
ทีแรก นี่ก็ แม่น่าจะออกแล้วแหละ
ตรงนี้ หลังจากที่พวกเรานะครับไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือว่า เราก็จะมาเดินสำรวจ รอบๆบริเวณวัดโสธรนะครับซึ่งมีการ ปรับปรุง พัฒนานะครับ จนสวยงามมากนะฮะ พี่ปรับเองนะก็นะครับวิ่งเต็มที่เลยแต่ระวังขี้หมาด้วยนะครับยังมีขี้หมาอยู่นะ <laughs> อยู่หลายกองเช่นเดียวกันนะครับ
มาเดินตามน้องมา
และแล้วเราก็ไปที่ไหนนะฮะไปที่ชายน้ำ บางปะกงนะครับ ชายฝั่ง ริมน้ำบางปะกงเนี่ยนะกับบรรยากาศก็แม่
ระวังนะระวังตกนะ
นะครับ
เดินดีๆ
เดินสนุกสนานคือจริงๆแล้วนะครับตอนเด็กๆนี้นะครับพวกเราสองคนเนี่ยนะฮะเคยมากันแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อยังเล็กอยู่แต่ตอนนี้
ว้าเดินมีเสาด้วย
นะครับเรา นะกลับมาอีกครั้งนะครับเมื่อพี่ปานิจะ6 ขวบแล้ว
ว้ามีเรือด้วย
นะครับแล้วก็น้องปราบจะ4ขวบนะครับพอเห็นน้ำแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชมครับโอ้ไม่รีรอ ไม่รอท่านะครับปีนเลยนะฮะคุณพ่อต้องห้ามเราก็ไม่ได้ลูกไปจะลงนะฮะระวังลงตกน้ำนะฮะ
ไงครับ
ที่สำคัญสองคนนี้โอ้โหอยากลงเรือมากนะอยากลงเรือจริงๆแต่คุณพ่อบอกว่าไม่ได้
ดูได้ครับดูน้ำดิดูน้ำ เห็นไหมน้องปลา มีเรือด้วยนะเรือ
ภารกิจวันนี้ เราไม่ได้
เรือ
จะมาลงเรือแต่เราจะมาไหว้พระและก็ดูบรรยากาศอ่ะไปชมบรรยากาศทั่วไปของริมน้ำบางปะกงที่
นี่น้องก็มาดูตรงนี้สินี่มันแคบนี่
ท่า วัดโสธรครับ
โอ้ต้นโพ โอ้ต้นไม้สวยมากเลย
หลังจากที่เรานะครับดูแม่น้ำจน นานพอสมควรนะครับเราก็เดินทางออกมาดูบริเวณรอบวัดต่อนะครับ ต้อง ยอมรับนะครับว่า10 ปี <laughs> ที่วัดโสธรนั้นนะครับมีการพัฒนาไปเยอะเช่นเดียวกันนะครับมีการจัด
ขี้นกขี้หมานะ
นะครับสถานที่ ได้ เดินพักผ่อนแล้วก็นอกจากไหว้พระเสร็จแล้วนะครับก็
นี่ไงโพธิสมภาร
สามารถที่จะมาพักผ่อนได้
ต้นโพ
บริเวณรอบๆวัดเช่นเดียวกัน
นี่ไงต้นโพ
ดังนั้น ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับต้องการที่จะมาไหว้ พระที่หลวงพ่อโสธรในช่วงของโควิด -19 ท่านอาจจะไม่ได้รับเรื่องของการสะดวกสบาย
จ้าต้นโพ
อย่างเต็มที่เพราะปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดดังนั้นท่านต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ Social Distancing เรื่องของการสวมหน้ากาก การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อย นะเพื่อป้องกันเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 ส่วนพวกเรานะครับพี่น้องสามปอเองก็ นะครับเที่ยวด้วยก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคุณพ่อนั้น ก็จะพาพวกผมนั้น ไป เที่ยวนะครับในช่วงวันหยุดเนี่ยเพื่อไป สร้างประสบการณ์และก็สร้างความทรงจำที่ดีงามนะครับอ่ะนี่ก็ที่บริเวณด้านหลังวัดโสธรนะครับ ก็จะมีนะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ สนุกสนานนะครับอ่ะวันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า พี่น้องสามปอขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ